มาจ้ะหญิงๆ จ๋า ได้ตำทะเลแคบหมูมาจากร้านเอื้อยอิหล่าพากินค่ะ อู้ โอ้ย กราบสวัสดีนะคะ <laughs> ตำแซ่บๆ ตำนัวๆ ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ย ตาแซ่บตานัวแฮงจ้ะแม่ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า หญิงมาเด้อจ้ะ คุณแม่ คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา ย่า ผู้บ่าว คร้านตำเองพี่น้อง ใส่หมูยอด้วยค่ะ จานนี้ 120 บาทค่ะ เอา นับไปเลย มันคือนัวแท้ นัว ปูม้า พี่น้องเบิ่ง ป๊าด นัวคักแท้เธอ อยากกินหยังที่มันแซ่บๆ มาเจอ โอ้ คือเปิ้นมันแถวว่าหญิง <laughs> ปากแดงๆ นี้ไม่ใช่กะหรี่ค่ะ <laughs> เป็นกุลสตรีที่รักสวยรักงามค่ะ สิเป็นหยังก็เป็นโลดเธอ เงินในบัญชีเฮาดอก กุ้งสดเพิ่นนะ ปูคือสดอะ เบิ่ง เนื้อปู แซ่บ ตำเองก็บ่แซ่บปานนี้หญิง อีหลี เพราะว่าเราได้กินรสปากตัวเองบ่อยแล้วไง นัว นัวอีหลีแม่ บ่ได้ตั๋ว บ่ได้อวยพร้อม อยู่หน้า ปตท. บ้านหนองแวงเด้อค่ะ แวงนางเด้อผู้บ่าว <laughs> ร้านเอื้อยลาวอยู่มหาสารคามค่ะ หน้า ปตท. ชื่อร้านมันก็มีนำอยู่ ครับ แคบหมูก็สิ รสดี กระเทียมโทนมันก็ใส่ให้ มันก็เบิดเยอะแท้ มันแซ่บไหมหญิง <laughs> ปูนี่มันก็หายอยู่ มันตำอหย่างมันก็เลยหลายอย่างเนี่ย นัว มาไหลหอยนำก่อนจ้า นางอันหนึ่งมาบูลลี่ฉันเธอ ฉันจะบอกให้เธอฟัง ฉันไม่ได้มาเก็บมาใส่ใจหรอกนะเธอ นางว่าเกิดมาผู้ฮ้ายปานนี้สิได้กินผู้ชายนำเขาอยู่บ่หญิง <laughs> นางบ่ได้ว่ากินผู้ชายเลยเธอ ว่ากินอันนั้นเลยดิเธอ ฉันเห็นบ่บอกเลยซื้อขอคำนั้นไม่ขอไม่พูดแล้วกันนะคะ มันส่อถึงมารยาทนะคะเธอ <laughs> แม่นสิได้กินบ่ได้กินกะซ่างเธอ เกิดมาแล้วไม่ได้กินมันก็ไม่ตายค่ะ สิ่งที่ตายคือเราไม่มีตังค์ที่จะกินค่ะ ไม่ใช่ผู้ชายค่ะเธอ ฉันจะบอกเลย สิบ่ว่าฉันผู้ฮ้ายปานนี้สิได้กินนำเขาอยู่บ่เธอ โอ้ย ฉันบ่ได้แคร์ ฉันบ่ได้งืดค่ะหญิง ฉันสิบอกเธอเลยเด้อ น่าจะเป็นกระเทยนี่แหละ เป็นเพศเดียวกันกับฉันนี่แหละ ฉันบ่ตายดอกเธอ แต่ฉันก็บ่คิดสิเสียใจเพราะว่าฉันบ่ได้กิน <laughs> สิ่งที่ฉันสิตายค่ะ บ่มีเงินกินหญิงๆ ฉันสิบอกเธอโลด <laughs> อีหลี เหนือสิ่งใดได้ไหนได้ค่ะ ไม่มีตังค่ะ จะตายที่สุดค่ะ ไม่ใช่ว่าการที่ไม่มีผู้ชายค่ะเธอ แม่นสิตายแล้วก็เกิดมาแล้วก็สิตาย แม่นสิบ่ได้ผู้ชายก็ซ่างเธอ ฉันสิบอกโลด ฉันบ่คิดที่สิเสียใจค่ะ อีหลี ฉันเรื่องมันก็สิจักหน่อยหนึ่งกับเธอ <laughs> อีหลี ฉันกับหนูก็บ่ได้ว่าหนูงามดอกค่ะพี่น้อง คนเรามันต้องมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ ฉันว่าสิบ่เก็บมาใส่ใจแล้วเด้อ อันคอมเมนต์นี่ <laughs> แต่ว่าฉันก็เลยอยากว่านางจักหน่อยหนึ่งนะ นี่ละว่าแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> หลายหมู่ห่าน หาสิมักว่าแต่คนอื่น แม่นบ่แม่ <laughs> บ่คิดเดียวที่สิเสียใจอีหลีเธอ จริงๆ หญิง ถ้าเธอมาเบิ่งฉันน่ะ คอมเมนต์ว่าโลด แต่ว่าถ้าเราตอบกลับไปอ่ะ เราไม่ได้ตอบอะไรหรอกนะ เราตอบแค่ ขอไปให้คำตอบในชั้นศาลนะคะ นี่ฉันตอบข้างหน้ามาอังสิละ แต่ว่าคันสิมีแบบพวกที่มาว่าเฮา แล้วเราพูดความจริง เราว่าเราเนี่ย เราก็พูดความจริงไป บางคนรับไม่ได้เธอ มาด่าเราแล้วนะ เออ มาด่าเราแล้ว รับความจริงที่เราพูดไปไม่ได้นี่ก็คือแบบว่า โอ้ งงเลย <laughs> พี่น้อง ข่อยละงึดพี่น้องจ๋า นั่นแหละหญิง ตำฉันก็แซ่บหลายเธอ เธอเห็นบ่เนี่ย บ่แม่นตำฉันดอก ตำเอื้อยอีหล่าพากินพี่น้องค่ะ ร้านอยู่ที่ถนนสารคามวาปีนะคะ อันหน้า ปตท. บ้านหนองแวง แวงนางนี่แหละผู้บ่าวหญิงๆ <laughs> แวะไปเวียนมาอย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ พี่น้อง นั่นแหละค่ะ เทิงกินเทิงเว้าเทิงฝอยเทิงว่าพี่น้องจ๋า โอ้ย เกิดมาเป็นอีหนูนี่พี่น้องจ๋า ทำใจยากนะเธอเนาะ <laughs> มีแต่คนมาอิจฉาเธอ บ่ต้องอิจฉาฉันดอก ฉันก็หาเช้ากินค่ำคือเธอนี่น่ะ นั่นแหละพี่น้อง ก็คือจั่งหนูว่าแหละค่ะ สิ่งที่ตายค่ะ ไม่ใช่ผู้ชายค่ะ เงินเธอ บ่มีเงินกินน่ะ เธอก็สิตายละหญิง ฉันสิบอก ไม่เป็นขี้ปากของคนค่ะ เพราะว่าป้าข้างบ้านนี่แฮ่งเยอะหญิง ฉันสิบอก <laughs> นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เอาเป็นว่าแซ่บ เอาเป็นว่านัวได้หญิงๆ ฉันสิบอกเธอ <laughs> ย่า ลูกสะใภ้เว้าแฮงก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ลูกสะใภ้ก็เอาซุนหินหืดจักหน่อยหนึ่งหญิง นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ฝากไว้นะคะ ตำแซ่บๆ ตำนัวๆ เดี๋ยวหนูจะเล็มอีกจักบาทก่อน หนูสูน นี่แหละค่ะ หนูสูน <laughs> หนูกะว่าหนูบ่ได้งามพี่น้องจ๋า แต่ว่าเฮาเห็นมีความมั่นหน้า คนเฮามีหลายด้านค่ะพี่น้อง จะด้านดีหรือด้านไม่ดี ถึงเขาจะดีหรือเขาไม่ดี ก็ช่างของเขา นั่นเป็นเรื่องของเขา ดูตัวเองก่อนให้มันรอดก่อนเธอ ก่อนจะไปว่าคนอื่นค่ะ นะครับพี่น้อง การที่ให้เกียรติตัวเองอ่ะ ดีที่สุด ถ้าไม่ให้เกียรติคนอื่นก็ตาม ขอให้เกียรติตัวเองหน่อยนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะพี่น้อง เอาไปแซ่บ เป็นไปนัว สุดน้ำจะบอกกันนะ ฮ้อนยิง <laughs> นัวอีหลี ฉันสิบอกเลย ฉันสิไปสั่งขึ้นอีกอยู่ มากินกับสาวปุ้มปุ้ยจ้ะพี่น้องจ้า เอาเป็นว่าพบกับหนูคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า